สวัสดีค่ะทุกคนน้องขวัญนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะหลายๆคนน่าจะต้องชอบแน่เลยเพราะว่าขวัญเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนน่าจะต้องชอบทำเล็บทำผมนะคะ ขวัญก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบทำเล็บมากเลยนะคะ ชอบมากกว่าทำผมเลยค่ะรู้สึกว่ามันแบบฟรุ้งฟริ้งดีนะคะ แล้วพอแบบขวัญทำเล็บเจลบ่อยๆใช่ป่ะหน้าเล็บก็พังแบบหลายๆคนถ้าเคยทำเล็บเจลจะรู้ว่าเวลาเราถอดออกอะค่ะถอดเจลออกเขาจะขูดหน้าเล็บออกไปด้วยซึ่งทำให้เล็บพังมาก เล็บแห้งเล็บแตกคือแบบจิกอย่างเงี้ยไม่ได้เลยคือเล็บหักงอลงไปเลยนะคะ แบบเล็บแบบอะเล็บขวัญอาการสาหัสมากเลยนะคะ ขวัญก็เลยไป search หาข้อมูลว่า มันจะพอมี supplement หรือว่าแบบวิตามินอะไรที่สามารถกินแล้วแบบช่วยบำรุงผมและเล็บออกมาจากภายในได้บ้าง เพื่อให้เล็บของเรายาวเร็วขึ้นนะคะ คือแบบบางคนทาแล้วมันอาจจะไม่เห็นผลเร็วไง แต่ถ้าเกิดว่าเรากินสารอาหารที่แบบ มันเพียงพอต่อการสร้างเล็บสร้างเนื้อเยื่อเล็บสร้างผมของเราเนี่ย มันก็จะช่วยบำรุงได้ดีขึ้นนะคะ ขวัญก็ไปเจอมาว่าเราจะต้องกินวิตามินที่ชื่อไบโอตินค่ะ ไบโอตินเนี่ยจะมีส่วนผสมอยู่ในผมของเราแล้วก็ในเล็บของเราอยู่แล้วนะคะ แล้วขวัญก็เลยรู้สึกว่าไป search หาแล้วก็แบบหายากเหมือนกันที่แบบวิตามินจะมีแบบ กินเพื่อบำรุงผมและเล็บในไทยนะ ส่วนใหญ่ต้องสั่งซื้อจากต่างประเทศนะคะ จนขวัญได้มาเจอยี่ห้อหนึ่งนะคะ ขวัญก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนฟังกันนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะขวัญเคยโพสต์ไปในเพจเมื่อประมาณ สอง เดือนที่แล้วนะคะ ว่าขวัญจะลองกินดูแล้วจะมาอัปเดตนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนี่ฮารุนะคะ Biotin Max นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะมีส่วนผสมที่ดีที่สุดจากญี่ปุ่น สอง ตัวด้วยกันนั่นก็คือ หนึ่งนะคะหญ้าหางม้านะคะ สองนะคะก็จะเป็น Brewer Yeast นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเจ้าสองตัวนี้มันคืออะไรและทำหน้าที่อะไรนะคะ ตัวแรกเลยนะคะที่ขวัญจะมาพูดนะคะนั่นก็คือ Brewer Yeast นะคะ ซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญอยู่ใน Haru Biotin Max ตัวนี้นะคะ Brewer Yeast นะคะจะมี แร่ธาตุ สิบสี่ ชนิดนะคะ มีวิตามินถึง สิบเจ็ด ชนิด แล้วก็มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อการสร้างผมสร้างเล็บของเราเนี่ยถึง สิบหก ชนิดด้วยกันนะคะ แล้วก็ยังมีไบโอตินนะคะ ไบโอตินอย่างที่ขวัญบอกไปคือมันเป็นส่วนผสมที่อยู่ในผมและเล็บของเราอยู่แล้วนะคะ พอเรากินเยอะขึ้นนะคะ ผมและเล็บของเราก็จะงอกเร็วขึ้นหนาขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่แบบอยากจะกินเพื่อบำรุงผมและเล็บทำให้ผมยาวเร็วนะคะ เล็บงอกเร็วขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหญ้าหางม้าหลายๆคนอาจจะงงแบบหญ้าหางม้าคืออะไรนะคะหญ้าหางม้าเนี่ยมันเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นมาก่อนยุคไดโนเสาร์อีกนะคะ คือนางมีอายุมาหลายหลายล้านปีแล้วนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเจ้าเฟิร์นกลุ่มเนี้ยนะคะ จะเกิดขึ้นตามแม่น้ำลำธารในสมัยก่อนนะคะ เนื่องจากว่าสภาพแบบภูมิอากาศด้วยการผันเปลี่ยนของเวลาทำให้นางต้องพยายามเอาตัวรอดนะคะ และนี่คือเหตุผลสำคัญที่เราเอาสารสกัดมาจากหญ้าหางม้านะคะ หญ้าหางม้าก็จะมีวิตามินที่ดีมากๆ ดีต่อผมของเรานะคะ ดีต่อเล็บนะคะ เหมาะมากกับใครที่ต้องการแบบสร้างผมให้หนาขึ้นนะคะ อย่างที่ขวัญบอกไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่ามันมันสกัดมาจากหญ้าหางม้า ซึ่งมีความทนทานมาก มันอยู่มาถึงจนถึงปัจจุบันทุกคนคิดดูเอาเองนะคะ ว่ามันอดทนแข็งแรงแค่ไหนนะคะ และที่สำคัญที่ขวัญว้าวมากๆเลยกับส่วนผสมหญ้าหางม้าตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าขวัญเคยมีปัญหาผมร่วงหนักมาก ขวัญเลยต้องไปปรึกษาแบบหมอแบบที่เกี่ยวกับหนังศีรษะโดยเฉพาะนะคะ เขาบอกว่าขวัญน่ะหนังหัวมันมาก มีไขมันอุดตันในรูขุมขนบนหัวทำให้ผมอะมันงอกขึ้นมาไม่ได้ แล้วขวัญดีใจมากที่หญ้าหางม้าตัวนี้นะคะ มันมีส่วนผสมที่ลดการอุดตันของไขมันบนหนังศีรษะของเรานะคะทำให้ผมอะเส้นอ่อนของผมของเราเนี่ยมันงอกขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะ ปกติมันจะเหมือนมีไขมันมาปิดใช่ไหม ถ้ามันไม่มีไขมันมาปิดปุ๊บมันก็จะงอกออกมาได้ทำให้ผมของเราเนี่ยหนาขึ้นนะคะ แล้วก็ยาวได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งแบบดีมากเลย ทีนี้ก็มาถึง part รีวิวนะ ขวัญก็จะมารีวิวให้ฟังว่าหลังจากที่ขวัญกินไปแล้วอะประมาณสองเดือนเนี่ยเห็นผลไหมนะคะ บอกเลยว่าใครใจร้อนนะจะมันจะไม่ชอบนะคะ จะไม่เห็นผลนะ เนื่องจากว่ามันค่อนข้าง take time นิดนึง ขวัญกินประมาณเกือบสองเดือนน่ะถึงจะเห็นผลลืมกินบ้างไม่ได้กินบ้างนะคะ ในหนึ่งกระปุกเนี่ยจะมีสามสิบเม็ด อันนี้กินหมดไปแล้วนะคะ อันนี้ยังแบบเหลือประมาณครึ่งนึงนะคะ มีสามสิบเม็ดนะคะ ก็กินทุกวันหลังอาหารนะคะ มื้อไหนก็ได้นะคะ มันก็จะดูดซึมไปพร้อมกับอาหารนะคะ อย่างแรกเลยที่ขวัญเริ่มรู้สึกคือเล็บยาวเร็วขึ้น หลังจากที่ขวัญต้องพักเล็บใช่ไหม พักเล็บก็แบบอารมณ์เสียแบบไม่ได้ทำเล็บใช่ป่ะ แล้วก็พอมาสังเกตตัวเองทีเฮ้ย เล็บมันยาวเร็วขึ้นแฮะ พอเราตัดออกเนี่ยมันเหมือนตัดเล็บที่เสียออกไปนะคะ มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีเลยว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้ไปทำเล็บต่อแล้วนะ <laughs> ยังอุตส่าห์จะไปทำเล็บต่อหาเรื่องใส่เล็บนะคะ ก็ก็คือเห็นผลนะคะ ในเรื่องของผมเนี่ยบอกตรงๆว่าเออผมมันยาวเร็วขึ้นจริง แต่ว่าสภาพมันยังแบบคงแห้งอยู่นะคะ แต่ผมยาวเร็วขึ้นจริงๆ หลังจากที่แบบเออต้องต้องทำสีผมประมาณแบบสาม สามเดือนครั้ง สี่เดือนครั้ง ก็ก็เลยต้องทำเร็วขึ้นประมาณแบบแป๊บเดียวอ่ะ มันก็โคนมันก็ยาว นี่ก็แบบยาวเร็วมาก นี่คือเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นนะ เนี่ยคือแบบยาวแล้วอะคือแบบอะไรอะนางยาวเร็วมากนะคะ แต่เรื่องผมแห้งนี่คือยังยังอยู่นะ <laughs> ยังอยู่แต่คือมัน work มากสำหรับคนที่อยากให้ผมยาวเร็ว อยากให้ผมหนานะคะ เนื่องจากตัวนี้มันลดไขมันใช่ไหมบนหนังหัวมันก็ทำให้เส้นผมงอกขึ้นมาได้เร็วขึ้นนะขวัญว่ามัน work มากเลยนะ ก็คือแบบดีเลยอะคือมันเห็นผลหลังจากแบบคือโคนแบบยาวมาถึงขาเนี่ยขวัญเลยต้องทำสีผมก่อนไปญี่ปุ่นนะคะ แล้วนี่ก็เพิ่งกลับมาได้ประมาณแบบอาทิตย์สองอาทิตย์เองมันก็งอกยาวอีกแล้วอะเห็นปะทุกคนขวัญไม่ได้โม้นะถ้าดู เออทุกคนก็ไม่ลองกินดูนะ คือมัน work จริงๆ ไม่ได้โกหก มันดีจริงๆ แต่ว่าใครใจร้อนเนี่ยจะรู้สึกมันเห็นผลช้า ก็คือทำมันลืมๆมันไปอะทุกคน กินกินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวมันนึงมันจะเห็นผลจริงๆ คือกินแบบประมาณประมาณสองกระปุกอะจะเห็นผลเลยนะคะ ก็สำหรับราคาและสถานที่ซื้อนะคะ เดี๋ยวขวัญจะทิ้งไว้ตรง description box ข้างล่างนะคะ ก็ทุกคนก็ไปลองหาซื้อดูนะคะ มันก็อาจจะต้องสั่งแบบออนไลน์อะไรอย่างนี้นะคะ ลองดูนะคะ ก็ confirm จริงว่ามันได้ผลนะ บำรุงจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ก็วันนี้ขวัญก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ